รู้หรือไม่การพรากเด็กเพื่อไปอนาจารมีโทษทั้งจำคุกและปรับเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ โดยเราจะยกหลักฐานตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ที่เกี่ยวกับการพรากเด็กเพื่อไปอนาจารค่ะ ซึ่งมารดานะคะก็อนุญาตให้นาย A เนี่ยพาเด็กหญิง B ไปเที่ยวแฮปปี้แลนด์นะคะ ปรากฏว่านาย A นะคะไม่ได้พาเด็กหญิง B เนี่ยไปเที่ยวแฮปปี้แลนด์จริงๆ แต่ได้มีการไปเปิดโรงแรมม่านรูดนะคะ และได้มีการไปเปิดห้องค่ะ นาย A นะคะได้มีการเปิดห้องและได้มีการกวักมือเรียกเด็กหญิง B เข้าไปค่ะ ซึ่งตัวเด็กหญิง B เนี่ยก็รู้กลอุบายของนาย A จึงไม่ได้มีการเข้าไปในห้องแต่อย่างใดค่ะมารดาเนี่ยไม่พอใจนะคะ ก็ได้มีการไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนค่ะ ก็ได้มีการฟ้องไปยังนาย A จึงเป็นคดีความผิดต่อศาลนะคะคำถามคือนาย A จะมีความรับผิดฐานอะไรบ้างคะเมื่อเราพิจารณาตามหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วนะคะ การที่นาย A เนี่ยพาเด็กหญิง B นะคะออกไปนอกเส้นทางที่มารดาเขาอนุญาตนะคะศาลฎีกาก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนะคะ เป็นการพาไปโดยปราศจากอันเห็นสมควรจากมารดา เพราะฉะนั้นความผิดของนาย A นะคะก็จะเป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์ค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ การที่นาย A เนี่ยไปเปิดโรงแรมม่านรูดแล้วได้มีการเปิดห้องนะคะ ก็จะเป็นเจตนาเพื่อทำอนาจารค่ะศาลฎีกานะคะก็เลยบอกว่านาย A เนี่ยมีความผิดฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีค่ะ ไปเสียจากบิดา มารดา ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลนะคะ เพื่ออนาจารค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ มาตรา 317 วรรคท้ายค่ะ มีโทษจำคุกและปรับนะคะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ขอฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ